กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง ผมพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกัน มารายงานโต้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเบิงตลาดนะครับเสื้อผ้าโบเบ้ซึ่งเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องอลังการงานสร้างผู้ใดสิซื้อเสื้อผ้าไปขายอันนี้นะครับก็ต้องมาตลาดขายส่งโบเบ้นี่ละพี่น้องโอ้ยว้าวหลายเด้อพี่น้องสิเบื่อมานำผมมาพี่น้องมาเดี๋ยวติดเครื่องมาพี่น้องมานำผมมาไปเบิ่งตลาดขายส่งเสื้อผ้าโบเบ้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพี่น้องมานำผมมาพี่น้องมา <laughs> เอ้ย แผ่นให้พี่น้องเบิ่งสาๆได้หน่อยนี่ครับ มันมีสองฝั่งเด้อพี่น้องผมถ่ายฝั่งซ้ายซะก่อน นะครับมันมีอยู่สองฝั่ง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อของเนาะซื้อไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดขายส่งที่ใหญ่ ใหญ่คักครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศเนี่ย รถเพิ่นก็มาซื้อแล้วเพิ่นก็ ขนของไปขาย งามๆพี่น้องเสื้อผ้าเพิ่น งาม ครับ มันมีสองฝั่งเด้อครับเด้อผมถ่ายฝั่งซ้ายให้เบิ่ง เสื้อผ้ามีแต่งามๆแล้วนี่ เห็นบ่ ไปสิซื้อไปขายเด้อพ่อแม่พี่น้องบางคนพ่อค้าแม่ค้า นะครับอยู่อัน นี่ ต่างจังหวัดหรือว่าแถวๆนี่หรือว่าอยู่แถวกรุงเทพฯเพิ่นก็มาซื้อเสื้อผ้า ครับงามครับโอ้ พี่น้องมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดขายส่งโบเบ้มีเสื้อผ้าเป็น สิบๆ ล้านโตแล้วก็นับเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อ เพิ่นก็มาส่องเบิ่งซื้อให้ลูกให้หลานเพิ่นนะครับ มันมีสองฝั่งเด้อครับ ผมแล่นอยู่นี่ถนนกรุงเกษมมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ผมก็หันหน้าไปทางหัวลำโพงพู้นล่ะ มาอยู่ฝั่งซ้ายถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับเสื้อผ้านี่สุดยอดนี่เพิ่นก็ซื้อแล้วเนาะใส่ถุงเพิ่นก็สิไปขายนะครับ ก็ไปขายบางคนก็ซื้อไปให้ลูกให้หลานกลับบ้านต่างจังหวัดเนาะ เสื้อผ้าผมถ่ายให้เบิ่ง อย่างจุใจเลยพี่น้อง นี่รถตุ๊กๆเพิ่นก็มารับคนนี่ล่ะ รับส่งคน ก็แต่ว่าก็คนก็น้อยอยู่ครับเจอโควิดเนาะเพิ่นก็ลำบากคือกันร้านค้าเพิ่นทั้งพ่อค้า แม่ค้าก็ร้านนะครับลำบากเจอโควิดลูกค้าก็น้อยแต่ว่าลูกค้าเพิ่นหลาย ครับ สมัยก่อนนี่ลูกค้าหลายแฮงแต่ว่านี่ลูกค้ามันน้อย นะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ย่างกลับไปบ้านเห็นบ่ เพิ่นย่างกลับไปแล้ว เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ย่างกลับซื้อไปให้ลูกให้หลานซื้อไปใส่เองเลยเสื้อผ้างามๆครับไปสิมาซื้อก็มาซื้อได้ครับ ตลาดโบ๊เบ๊ตลาดขายส่งตี 5กันถึง6 โมงเช้าเขาก็ ให้เก็บได้พี่น้อยพี่น้องเก่งยีนขายส่งเห็นบ่ เพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยื่นซื้อของ นะครับ สุดยอด เก่งยีนขายส่งเพิ่นนั่งขายแต่ว่าลูกค้ามันน้อยครับเจอโควิด นะครับ ก็เจอโควิดเพิ่นก็ลำบาก ทางคนซื้อก็ลำบาก ทางคนซื้อก็ลำบาก นะครับ ทางคนขายก็ลำบาก <laughs> ปากกัดตีนถีบกันทุกคน <laughs> ใน นี่พี่น้องคนซื้อแล้วเพิ่นก็ย่างกลับนะครับเสื้อผ้างามๆครับเสื้อผ้าเด็กน้อยก็มีครับนี่เห็นบ่ เสื้อผ้าเด็กน้อยเห็นบ่ นี่เสื้อผ้าแบบแฟชั่นงามๆนี่เพิ่นซื้อพี่น้องเพิ่นซื้อกลับ บ้านแล้วนี่เพิ่นซื้อแล้วไปจะซื้อกางเกงยีนก็มาซื้อนะครับโอ้สุดยอดนะมีแต่งามๆครับ อยู่ตลาดตี 5นะครับตลาดขายส่งเสื้อผ้า นะครับ ตลาดขายส่งเสื้อผ้านะครับโบเบ้ครับซึ่งเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ บางคนเพิ่นก็อยู่อันปริมณฑลหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับเพิ่นก็สิมาซื้อนะครับ มาซื้อใส่กระสอบครับมาซื้ออยู่ตลาดโบเบ้นะครับใส่กระสอบแล้วครับมันก็จะมีรับจ้างรถรับจ้างขนส่งไปส่งอยู่หุ่นครับไอ้ พุทธมณฑลสาย3นะครับผมเคยไปส่งของอยู่นะครับเป็นศูนย์ส่งออกต่างจังหวัดทั่วประเทศ มันสิ มีศูนย์ส่งครับ เหมาจากนี้เหมาใส่เพิ่นใส่ถุงแล้วเพิ่นก็สิเหมารถจากนี้ไปขนส่งพุทธมณฑล กระจายสินค้านะครับสายอยู่สาย3ครับพุทธมณฑลสาย3แล้วก็แต่ละบริษัทเพิ่นก็สิกระจายไปสินค้าไป แต่ละจังหวัดเพิ่นก็สิมีอันศูนย์ของเพิ่นนะครับจังหวัดใดจังหวัดใดพ่อแม่พี่น้องมาซื้อ นะครับ ถุงเท้าพี่น้องถุงเท้าเพิ่นขายถุงเท้าเพิ่นก็สิใส่กระสอบนะครับ นี่เสื้อผ้าเด็กน้อยเพิ่นก็สิใส่กระสอบเพิ่นละไปส่งพุทธมณฑลสาย3ครับมันก็ มีบริษัท รับส่งทุกจังหวัดนั่นแหละนะครับท่านไผอยู่ต่างจังหวัดนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาซื้อ ไปเบิดเลยครับนี่ซื้อไปขาย ก็ได้กำไรบางคนก็รวยเพราะตลาดโบเบ้เนี่ยครับตลาดขายส่งเสื้อผ้านะครับเพิ่นร่ำรวยก็หลายคนนะครับ ไปสิซื้อมาขายพ่อแม่พี่น้องที่ฝึกเป็น ไอ้คนขายเสื้อผ้าแบบ มือใหม่นะครับ มือใหม่ก็ มาซื้ออุปกรณ์เสื้อผ้าอยู่นี่บ่ที่เป็นไม้แขวนเสื้อ ครับเป็นไม้แขวนเสื้อหรือว่าเป็นเหล้า เล่าเสื้อผ้าครับท่านสิฝึกเป็นพ่อค้าใหม่นะครับมานี่ จบที่ตลาดโบเบ้ท่านซื้อได้ทุกอย่างไม้แขวนเสื้อราวแขวนเสื้อ นะครับราวแขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อนะครับ เพิ่นก็ ขนส่งมาจากโรงงานโดยตรงเลยครับนี่บ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางใด ขนมาจากโรงงานให้พ่อแม่พี่น้องมาซื้อเลยนะครับสำหรับตลาดโบเบ้ตลาดขายส่งตีห้ามีเสื้อผ้าเป็น10-20 ล้านโต้คนละก็นับได้ <laughs> ต้องพ่อแม่พี่น้องเด้อฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพนะครับหรืออยู่ย่านใกล้ตลาดโบเบ้อยากมาซื้อก็มาซื้อเด้อผมถ่ายคลิปให้เบิ่งอย่างจุใจแล้วครับมื้อนี้รถเพิ่นกำลังเข้ามานะครับมาขนของมาซื้อของมารับญาติพี่น้องเพิ่นละเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ผมถ่ายฟังสายให้เบิ่งเด้อ นี่ครับมันสิมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อครับมาจากหลายภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกเพิ่นก็มาซื้อนี่ละ นะครับนะรถตุ๊กๆเพิ่นก็มาขนของรับจ้างนะครับมีเบิร์ดนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติพม่าทั้งเขมร นะครับทั้งประเทศสปป.ลาวเพิ่นก็มาซื้อนี่ละเพิ่นมาเห็นงานในกรุงเทพ นี่ครับเสื้อผ้าเยอะแยะนี่เขาไปในซอยนะครับ นี่อันในซอยนี่มันสิขายตอนกลางเว้นแต่ว่าในถนนนี่ มันสิขาย ตอนตีห้านี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นซื้อแล้ว นะครับเพิ่นก็ขนไปส่งในรถ นะครับ รถตุ๊กๆเพิ่นก็มารับผู้โดยสาร นี่ครับเสื้อผ้ายังงามเลยครับ นี่ตรงงามๆทั้งนั้นนี่กางเกงวัยรุ่น นะครับ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นมันก็น้อยครับเจอโควิดเนาะเพิ่นก็ลำบาก คนซื้อก็บ่ใครมีเงินคนขายเพิ่นก็ อันลำบากคือกันเนาะครับโอ้ยปกติผมเคยมาแต่ก่อนนี่นะ โอ้ลูกค้านี่ย่างเบียดเสียดกันในถนนนี่เต็มไปเบิดไห้กูม็อบครับพ่อแม่พี่น้องไห้กูม็อบ รถนี่แท็กซี่หรือว่ารถตุ๊กๆนี่สิเข้ามาบ่ได้เลยล่ะเพราะว่าคนมันหลายแต่ว่า อันตอนนี้เพิ่น เนาะ ลำบากกันเพิ่นพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เจอโควิดนั่นเพิ่นก็ลำบากกันทุกคนอยู่นะครับคนขายเพิ่นก็ลำบากคนซื้อก็บ่ใครมีเงินก็ซื้อพอได้ใส่ก่อน มีเงินมีทองนะครับยังมาซื้ออีกที่หลังอันตอนนี้ผมก็มาฮอดสี่แยกครับมันตรงไปหุ่นมันก็สิเป็นหัวลำโพงเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันยังมีอยู่มันยังมาในสุดถนนอยู่นะครับกางเกงที่งามๆนะครับ เกงงามๆเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเพิ่นก็มี นะครับนี่สุดเฮ็ดงาน งามๆสุดเด็กน้อย นะครับเด็กน้อย นะครับหา6-7 ขวบก็มีนะครับขายบ่แพงพี่น้องคันตรงไปพุ่นนะครับตรงไปพุ่นมันก็ตรงมาเลยเนี่ยไปหัวลำโพงได้นะครับก็เลี้ยวขวาก็ไปทางโรงพยาบาลกลางเยาวราชนะครับก็เลี้ยวซ้ายก็ไปพุ่นละแถวอัน มาบุญคลองได้นะครับคันเลี้ยวซ้ายก็ไปไม่มาบุญคลองได้สี่แยกแม่พี่น้องได้ซื้อแล้วมันก็ เกงยีนพี่น้องนี่เกงยีน เสื้อผ้าเยอะแยะโอ้นี่เพิ่นก็มาขายขนมให้คนมาซื้อของกินเนาะ มานี่ผมก็สิ อยู่ในถนนกรุงเกษมผมก็สิหันหน้ากลับพุ่นละไปทาง อันเทเวศ พุ่นละครับทำเนียบรัฐบาลสะพานมัฆวานพุ่นละบาดนี่ตอนผมขาผมมาฝั่งซ้าย อยู่นะครับ มันก็ หันหน้าไปทางหัวลำโพงเนาะบัดนี้ผมก็กลับไป หันกลับมาครับ ฝั่งขวาแต่ก่อนมันเป็นฝั่งขวาผมตอนนี้มันก็เป็นฝั่งซ้าย <laughs> เดี๋ยวเบ้าผิดตัวหามัน <laughs> เอาเบิ่งอย่างจุใจพี่น้อง พี่น้องทั้งสปป.ลาวก็ดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อมื้อนี้ผมสิถ่ายให้เบิ่งอย่างจุใจครับเป็นตลาดขายส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับตลาดโบเบ้ตลาดตีห้าครับพอถึง6 โมงเช้า อันทางเศรษฐกิจทางกทม.เขาก็ให้เก็บได้พี่น้องเขาบ่ให้ว่างขายเบิดมือได้ในถนนนี่สิขายเบิดมือเฉพาะอยู่ในซอยเท่านั้นนะครับในซอยจึงขายได้เบิดมือแต่ว่าในถนนนี่6 โมงเช้าเพิ่นก็ให้เก็บนะครับเปิดผิวกั้นจราจร ให้พ่อแม่พี่น้องสัญจรไปมานี่พี่น้องเพิ่นซื้อแล้ว ประเทศไทยประเทศเขมรเพิ่นเว้าเขมรแน่ เว้าเวียดนามแน่เว้าแบบอีสานมาเฮาแน่เนี่ยก็ มีหลายชาตินะครับมาซื้อนะครับซึ่งเป็นตลาดขายส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยแหละครับ ครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่กางเกงงามๆครับเห็นบ่ตุ๊กๆเพิ่นก็มารับนะครับเห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซื้อเห็นบ่คือแบบไล่เยอะเพิ่นว่า นี่กางเกงตัวละ50 บาทพี่น้องโอ้ยงามๆงามอีหลีนี่พ่อแม่พี่น้องมันซื้อแล้วกลับแล้วบ่ครับกลับแล้วเพิ่นว่า กลับแล้วเนาะโอ้ยพี่น้องเบิ่งอย่างจูใจผมถ่าย นะครับคลิปให้พี่น้องเบิ่งอย่างจูใจวันนี้เต็มอกเต็มตาสำหรับตลาดขายส่งเสื้อผ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับตลาดโบเบ้ตอนนี้ผมมา ด้านซ้ายผมแต่ก่อนผมหันหน้ามาทางหุ่นกับด้านขวาเนาะมานี่ก็ด้านซ้าย นะครับนี่ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูเพิ่นก็มีขายแต่พี่น้อง ผ้าขนหนูโอ้แต่ว่า อันขนหนูเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ซื้อแล้วเพิ่นก็ย่างกลับเด้อป่ะนี่เสื้อมัดย้อม เบิ่งอย่างจุใจพี่น้องนี่เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ย่างกลับแท็กซี่เพิ่นก็มารับผู้โดยสารที่ซื้อเสื้อผ้า กลับบ้านนะครับ ซื้อเสื้อผ้ากลับบ้านตัวเนาะ นี่ครับเมืองยางจูใจพี่น้องสินค้าพ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่เด้อสิฝึก ขายของสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าร่ำรวยในอนาคตเด็กหน่อยอายุน้อยๆสิฝึกเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็มาซื้อนี่ครับครบเบิดนะครับอุปกรณ์ไม้แขวนเสื้อผ้ามาซื้อนี่จบที่ตลาดโบเบ้พี่น้อง จบที่ตลาดโบเบ้นะครับมันเป็นตลาดขายส่งเสื้อผ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่แหละฮะ ผมพาพี่น้องนำผมมาอีกนะพี่น้องนำผมมา นี่ เห็นบ่เสื้อผ้าเพิ่นนี่โอ้ยมีเป็นแสนๆโตโอ้ยเป็นล้านๆ10 ล้าน20 ล้านโตหมดแล้วครับเพราะว่ามันเป็นตลาดผม เสื้อผ้านี่มันมีเป็นล้านๆเป็น10 ล้าน20 ล้านโต้ของนับ นะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับเมืองหลวงของประเทศไทยนี่แหละดังนั้นพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวครับผมก็ถ่ายให้พี่น้องทางสปป.ลาวเบิ่งเต็มที่เต็มตาบางคนก็อาจสิได้มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ศึกษาไว้ครับตลาดขายส่งเสื้อผ้าโบเบ้นะครับซึ่งอยู่ในถนนกรุงเกษมอยู่นะครับบ่ไกลจากทำเนียบรัฐบาลนี่แหละนะครับอยู่เขตนะครับอยู่ในเขตป้อมปราบเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในเขตป้อมปราบเนี่ยเพิ่นก็มาขายของ ขายกับอันลูกชิ้นให้ คนมาซื้อเสื้อผ้าครับนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อเสื้อผ้าแล้วเพิ่นก็สิกลับตัวเนาะซื้อให้ลูกให้หลานเพิ่นนะครับบางคนก็ซื้อไปขายนะครับใส่กระสอบพุ่นละส่งพุทธมณฑลสาย3นะครับกระจายสินค้าไปทุกจังหวัดนะครับนี่จากจังหวัดเพิ่นก็มีศูนย์กระจายสินค้าของเพิ่นนะครับ นะครับบางคนก็บ่ฮู้ว่าเอ๊ะเฮาอยู่ต่างจังหวัดนี่เฮาซื้อ สินค้าอยู่ตลาดโบเบ้นี่เขาสิเอาไปส่งให้เฮาอยู่ไสโอ้เขามีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ว่าเป็นศูนย์ใหญ่ที่สุด ก็อยู่พุทธมณฑลสาย3พุทธมณฑลสาย3พี่น้องอยู่พุทธมณฑลสาย3ครับ มันก็สิจ้างรถอยู่นี่แหละครับจ้างรถอยู่แถวนี้มันก็มีรถรับจ้างก็ไปส่งพุทธมณฑลสาย3เขาก็กระจายสินค้าไปแต่ละจังหวัดนะครับสำหรับไอ้ผู้ใดว่าเอ๊ะส่งจังไหนนะครับเพราะว่าบ่เคยมาซื้อเนาะ พ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่เด้อครับ เบิ่งแล้วก็อยากเป็นพ่อค้าครับมาซื้อเด้อ นี่ครับเห็นบ่ขายเป็นต่างๆใส่รถมาขายเห็นบ่ขายเป็นต่างๆพี่น้องเห็นบ่ ครับมันอยากขายเป็นวะ <laughs> ลูกค้ามันโอ้ลูกค้าก็น้อยอยู่ครับปกตินี่นะโอ้ยผมเคยมา อัน2-3เทื่อนี่โอ้ยลูกค้านี่สิหลายเต็มถนนนี่ย่างบ่ค่อยได้ดอก แต่ว่าอันตัวนี้มันก็พอมีอยู่ลูกค้าแต่ว่ามันก็น้อยกว่าผิดปกตินี่ครับนี่เสือใน นะครับนี่เสือในงามๆกางเกง นะครับ นี่ครับเพิ่นก็ขาย ไปนะครับเห็นบ่พี่น้อง นี่ เพิ่นก็เอามาขายเห็นบ่ใส่กระสอบใหญ่ๆเพิ่นก็มาขายขนมให้เขานี่เพิ่นก็วางขายมาจากโรงงานโดยตรงครับบ่มีการผ่านพ่อค้าคนกลางเด้อ ครับ บ่มีการผ่านพ่อค้าคนกลางได้พี่น้องเพิ่นเอามาจากโรงงานโดยตรงขายราคาส่งและขายราคาถูกๆนะครับเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับสำหรับตลาด ขายส่งเสื้อผ้าโบเบ้นะครับอยู่ในถนนกรุงเกษมครับอยู่นะครับบ่ไกลจากทำเนียบรัฐบาลปานใดดอกนะครับ ดังครับตลาดโบเบ้นะครับในประเทศไทยนี่ บ่มีไผดอกบ่ฮู้จักตลาดขายส่งเสื้อผ้าโบเบ้ครับ พี่น้องผมก็ถ่ายในส่วนถนนให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อบัดนี้เดี๋ยวผมก็สิลองเข้าซอยไปในอาคาร โบเบ้ก่อนว่าอันมันมีเสื้อผ้าอีกบ่นะครับมันสิเป็น เดี๋ยวผมถ่ายริมทางให้เบิ่งมันยังมีอยู่ครับในซอยนี่เพิ่นก็สิขายตอนกลางเว็นนะครับเด้อแต่กลางคืนก็เพิ่นให้ตลาดในถนนขายก่อนเนาะครับนี่มันก็ว่างขายนั่นแหละครับนี่เห็นบ่ พี่น้องเพิ่นก็ราคาถือก็เหมา นะครับกางเกงมีตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่แรกเกิดจนว่าหอดผู้บ่าวหนุ่มสาวจนหอดคนเฒ่าพุ่นละครับ ก็มีเบิดนะครับ ครับ ในซอยนี่เพิ่นก็สิขายตอนกลางเว็นส่วนมากเลยครับ นะครับ มีเบิดพี่น้องมีเบิดนะครับมีตั้งแต่แรกเกิดจะว่าหนุ่มสาวผู้บ่าวจนถึงคนเฒ่านู่นละ <laughs> เดี๋ยวผมก็สิถ่ายสุดถนนแล้วครับสองฝั่งเดี๋ยวผมสิลองเข้าไปในอาคารโบเบ้เด้อ ว่าเพิ่นมีของว่างขายบ่โอ้มีอยู่ครับพี่น้อง นี่ผมเข้าไปในอาคารนะครับทางเข้าอัน อาคารโบเบ้นี่โอ้เสื้อผ้าเพิ่นก็หลายครับพี่น้องนี่สุดไม่ยิ่งงามๆพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวผมถ่ายฝั่งนี้ก่อนฝั่งซ้ายเดี๋ยวออกมันมี ฝั่งแต่ว่าคนก็ฝั่งนี้ลงของหน่อยอยู่ เนาะบ่คือในถนน นี่สิคนหลายกว่า แต่ว่าในซอยเนี่ยก็มีอยู่แต่เพิ่นก็บางคนก็เอารถมาจอดนี่แหละครับอาคารโบเบ้นี่เพิ่นก็เอารถมาจอดนี่ล่ะจอดทางในอาคารโบเบ้ก็ขายตอนกลางวันกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมก็สิเลี้ยวกลับโอ้ เสื้อผ้าเพิ่นงามครับนี่เห็นบ่ วัยรุ่นมาซื้อได้เลยครับเพิ่นขายส่งราคาถูกบ่แพงนะครับไปสิมาซื้อตลาดนะครับเสื้อผ้า อันแบบวัยรุ่นก็มีหลายพี่น้อง นะครับหนุ่มสาวเด็กน้อยผู้รักหมู่รักหมู่ยิ่งผู้ชายผู้รักหมู่ใหญ่ มีเบิด ว่าผมก็สินำหาซื้อเสื้อ ซื้อ อีหยังวะ เสื้ออันหมอห่อมคือบ่มีวะเนาะเดี๋ยวสินำหาซื้อหมอห่อมก่อนผมมารถเพิ่นก็เข้ามาเนาะรับพี่น้องเพิ่น นี่ เข้ามาในอาคารโบเบ้นี่ครับเสื้อผ้างามๆเดี๋ยวมันเด้อหลีกหลบรถเพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นเข้ามารับญาติพี่น้องเพิ่นเนาะ เสื้อผ้าเด็กน้อยงามๆครับเห็นบ่ ถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งเกงยีน ไปสิอยากซื้อ ใส่เกงยีนงามๆมาซื้อเด้อครับตลาดโบเบโอ นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็ขนมาจากโรงงานโดยตรงครับเพิ่นใส่กระสอบมาจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่เพิ่นใส่มาเอามาจากโรงงานโดยตรงเลยครับ นะครับขายส่งให้พ่อแม่พี่น้องราคาถูกราคาต้นทุนของโรงงานแล้วเนาะ ราคาต้นทุนของโรงงานให้พ่อแม่พี่น้อง รับซื้อแท็กซี่เพิ่นก็มารับคนซื้อเสื้อผ้าครับตุ๊กๆได้ไปแล้วเพิ่น นะครับผมก็ ถ่ายคลิปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอย่างเต็มอกเต็มใจจุตาครับสำหรับตลาดตีหาตลาดขายส่งเสื้อผ้านะครับโบเบ้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยนี่แหละครับ กรุงเทพมหานครเมืองอมรรัตนโกสินทร์ นี่ครับเพิ่นก็ รถแท็กซี่เพิ่นได้คนเพิ่นว่าเพิ่นมาถาคนเพิ่นก็มาถาอยู่นี่ละถาทางนอกก็ได้เดี๋ยวอันผู้ซื้อเสื้อผ้าเพิ่นก็สิย่างมาขึ้นเองละมั้งเนาะพี่น้องเนาะ สิย่างมาขึ้นเองแล้วครับไปทางพุ่นแล้วครับไปสะพานมัฆวานไปเทเวศไปทางเลี้ยวขวาไปบำรุงทรงมาได้นะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปทางสนามหลวงได้บางลำพูได้นะครับ พี่น้องเนาะเดี๋ยวผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับถนนกรุงเกษมครับถนนกรุงเกษมเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นว่าถนนกรุงเกษมอันนี้ก็อันเขาเอิ้นว่าสี่แยกสะพานขาวครับสี่แยกสะพานขาวตัวนี้เด้อนี่ ผมก็ขอขอบคุณ นะครับ ขอบใจหลายๆสำหรับ FC ทางสปป.ลาวก็ดีอยู่ใน ประเทศไทยก็ดีนะครับวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมหน่อยนะพี่น้องเด้อผมก็จะหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง